ไหนจะกลิ่นเหม็นเขียวของน้องเขาอีก ฟ้าเนี่ยนะคะเขี่ยผักทิ้งตลอดเลยค่ะ เข้าใจความรู้สึกนี้เลย แต่ถึงยังไงนะคะ ผักก็ยังสำคัญกับร่างกายค่ะ ใครไม่ชอบทานผักแบบฟ้าบ้างคะ แค่เห็นสีเขียวของผักเนี่ยก็รู้สึกอีแล้ว ไหนจะกลิ่นเหม็นเขียวของน้องเขาอีก ฟ้าเนี่ยนะคะเขี่ยผักทิ้งตลอดเลยค่ะ เข้าใจความรู้สึกนี้เลย แต่ถึงยังไงนะคะ ผักก็ยังสำคัญกับร่างกายค่ะ ฟ้ามีตัวช่วยดีๆ คือนี่เลย ผัก สิบสี่ จากแบรนด์ The Nature นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาในรูปแบบของแคปซูลค่ะ ซึ่งหนึ่งแคปซูลเนี่ยอุดมไปด้วยผักทั้งหมด สิบสี่ ชนิดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยกระชาย ขึ้นฉ่าย ปวยเล้ง พาสเล่ แครอท บรอกโคลี บีทรูท มะเขือเทศ กะหล่ำปีแดง ฟักทอง เคล หอมหัวใหญ่ พริก และกระเทียม ใครนะคะที่ไม่ชอบทานผัก แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เม็ดเล็กทานง่ายแน่นอน สำหรับใครนะคะที่ต้องการผักเติมเต็มผักเข้าไปในร่างกายนะคะ โดยที่ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว แถมสะดวกสบายก็แนะนำตัวนี้ หาซื้อมาลองทานได้นะคะ